รายงานผลการพัฒนางานตามแบบข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านโนนสงวนสิบเก้าโปร่งวิทยา เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คน มีจำนวนคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบแปด คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายบัลลังก์ชัยสิงหา ด้านการบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ปรับให้สอดคล้องกับนโยบาย ภารกิจหลักของสถานศึกษา โดยผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการดำเนินการปรับปรุงการเรียนการสอน มีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับสถานการณ์ มีองค์ประกอบครบถ้วน โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการบริหารหลักสูตร กิจกรรมการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้ครูออกแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก หรือ Active Learning เน้นการมีส่วนร่วมของผู้เรียน โดยเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ใช้กระบวนการคิดวิเคราะห์และลงมือทำ กิจกรรมการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา ส่งเสริม สนับสนุน ให้ครูมีการสร้างสื่อนวัตกรรม นำเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ สร้างบรรยากาศในชั้นเรียน ความสะอาดของนักเรียน การแต่งกายของคุณครูประจำชั้น คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ หรือ พี แอล ซี ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีคู่มือการปฏิบัติงาน มอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบให้กับครูและบุคลากร ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาให้มีความรู้ ทักษะ ความสามารถในการปฏิบัติงาน การบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ใช้รูปแบบการบริหารกิจการผู้เรียน โดยการอบรมพัฒนาบุคลากรตามหน่วยงานต้นสังกัดกำหนด จัดทำข้อมูลสารสนเทศที่ครอบคลุมเป็นปัจจุบัน ส่งเสริม สนับสนุนการจัดกิจกรรมสภานักเรียนและการสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง ดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเชิงรุก ด้วยรูปแบบการพัฒนารวบรวม ร่วมมือ เพื่อให้เกิดความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยจัดกิจกรรมครูออกเยี่ยมบ้านนักเรียนและช่วยเหลือผู้เรียนที่ด้อยโอกาส ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการของโรงเรียน นักเรียนและชุมชน ครูและบุคลากรได้รับการส่งเสริมพัฒนา สนับสนุนด้านการพัฒนานวัตกรรมการเรียนการสอน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างเครือข่ายพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ศิษย์เก่า สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ เสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรม และปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา กำหนดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของโรงเรียน ตามความต้องการของผู้ปกครอง และชุมชน โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการบริหารหลักสูตร ได้รับความร่วมมือกับชุมชน ผู้ปกครอง องค์กรทั้งภาครัฐและเอกชน มาเป็นกำลังในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา และให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน ส่งเสริมให้มีงานจิตอาสา มีส่วนร่วม เป็นผู้นำในการส่งเสริม เสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น โดยความร่วมมือกับหน่วยงานอื่น ๆ เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชนต่อไป ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้มีการพัฒนาตนเอง พัฒนาวิชาชีพ ความรู้ความสามารถ ทักษะการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพของผู้บริหารสถานศึกษา มีส่วนร่วม เป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ กิจกรรมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้ส่งเสริม สนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้ารับการอบรม สัมมนา เพื่อนำความรู้และทักษะที่ได้มาพัฒนาผู้เรียน ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ผู้บริหารมีการพัฒนาการบริหารสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วมด้วยกระบวนการ พี ดี ซี เอ ร่วมกับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านโนนสงวนสิบเก้าโปร่งวิทยา โดยกำหนดวิสัยทัศน์เพื่อตอบสนองนโยบายและจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด จึงได้กำหนดประเด็นท้าทายดังนี้ หนึ่ง พัฒนาคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนซึ่งเป็นหน่วยงานทางการศึกษา มีหน้าที่ในการอบรมและขัดเกลาในด้านวิชาการ ด้านพฤติกรรม คุณธรรม ได้ตระหนักเข้าใจ ซึมซับในคุณธรรมและจริยธรรม ดำเนินงานตามอัตลักษณ์วิถีพุทธ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราปฏิบัติกันมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะทำให้นักเรียนเข้าสู่การมีคุณธรรมตามแนววิถีพุทธ สอง ประเด็นท้าทายการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ตามนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขตหนึ่ง นักเรียนทุกชั้นเรียนได้รับการจัดการเรียนรู้เชิงรุก หรือ Active Learning ส่งเสริมกระบวนการคิดวิเคราะห์และการลงมือปฏิบัติ ส่งผลให้ คะแนนผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ โอเน็ต สูงกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา พร้อมกับมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ที่สูงขึ้นตามลำดับ สาม ประเด็นท้าทายการพัฒนาครูให้เป็นครูแนะแนว นักเรียนทุกชั้นเรียนได้รับการแนะแนวจากคุณครูเวร คุณครูประจำชั้นอย่างสม่ำเสมอ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาสมรรถนะในการแนะแนวในโรงเรียน ผ่านการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การอบรม และการประชุม ก่อให้เกิดคุณภาพของการบริหารจัดการและคุณภาพของผู้เรียนต่อไป